ถ่ายแล้ว
แต่คลิปตลาดมึงก็ไปตัดเพิ่ม
ถ่ายแล้วอ่ะแนะนำตัวหน่อยใคร
สวัสดีครับผมชื่อพีครับ
ดีเจ ดีเจพีพีดอมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะโดนปลดแล้ว
จัดจัดจัดอยู่ช่วงไหนครับ
เย้ ช่วงนั้นและช่วงนี้
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์กี่ทุ่มครับ
สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ
ครับ แล้วคนนี้ครับ
เจครับดีเจเจ วันพฤหัสอังคารหกโมงถึงสองทุ่มแต่ไม่มีใครได้ฟังเลยหรือเปล่านะ
จัด
แล้วมึงอ่ะ
ครับดีเจไผ่ไงครับครับผม จัดหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มวันอาทิตย์ครับผม
ครับ
ครับแล้วมึงอ่ะ
กูอะครับ กูวันเสาร์
กู
กูวันเสาร์
ดีเจอะไรอ่ะดีเจอะไรอ่ะ
ดีเจไรเดอร์โปรโตผมครับดีเจแผนนะครับหกโมงถึงสองทุ่มวันเสาร์เป็นรายการที่เงียบกว่ารายการของพี่เจดอีก แล้ววันนี้พวก พวกคุณมาทำอะไรกันคะเนี่ย
มันกินไก่ครับ
แดก มาซื้อของครับเอทานอลอย่างโน้น
โอเอทานอน
คือตอนแรกก็ไม่ได้จะแดกไก่หรอกนะเลิกแดกปกติแต่กูหิวข้าว
มันเลยเป็นพิธี
ของกูก็แหวนวิสาด
แต่ไม่แดกแน่ๆคือเป็ด
จะบอกให้ว่าเป็ดอะมันมีสารในนี่เว้ย
จะกินมังเลยเนี่ยตอนแรกเมื่อเช้าแม่ซื้อข้าวผัดหมูมาให้
กินสามโมงปุ๊บ เข้ามา
มึงเอาจาน
ไม่เปิด topic นะถ้ามึงจะถ่ายต่อไป
เราเอาจานเราเอาจานมาทำไมวะ
นั่นดิ
มันเป็นพิธี
มีนะครับ มีนะ มีนะ บอก ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว